Ford Next Gen Ranger Raptor กระบะทรงผู้ดี คันนี้การันตี 210 แรงม้า ราคาตัวรถอยู่ที่ 1,809,000 บาท พิเศษสีเทาแรมโบ เดี๋ยวเมโลดี้พาไปดูค่ะว่ารายละเอียดนั้น มีความน่าพิเศษอย่างไรบ้างสำหรับตัวนี้นะคะเป็นเครื่องยนต์ไบเทอร์โบ 210 แรงม้าค่ะ ด้านหน้าเนี่ยเป็นกระจังหน้าเดิมของ Ford เลยนะคะ แล้วก็ได้กล้อง 360 องศามากับตัวโรงงานเลย กล้องชัดเจนมาก ข้างล่างเนี่ยลูกค้าเลือกเป็นเดิมๆ ก็คือตัวกันชนของ Raptor นะคะ ที่จะมาพร้อมกับเซ็นเซอร์อีก 8 จุดนั่นเอง ด้านล่างก็จะมีหมุดลากจูงให้กับลูกค้าด้วยค่ะสำหรับช่วงล่างคันนี้ไม่ต้องพูดถึง เพราะว่าเขามาถึงตัวโช้คที่เป็นของ Fox นะคะ ตัวท็อปของรุ่นเลย ไฟหน้าได้ Matrix LED แบบนี้นะคะ ก็จะส่องสว่างได้ดีทั้งกลางวันและกลางคืนนั่นเอง ส่วนล้อแม็กนะคะ ลูกค้าได้ยางเป็นยาง BF เลยนะคะ คันนี้ BF Goodrich นะคะ KO2 ตัวนี้ Max Ford ขอบ 17 นะคะ ก็จะได้สมรรถนะการขับขี่ที่บึกบึนแล้วก็ได้ความออฟโรดด้วยนะคะ ตัวคิ้วล้อเนี่ยพี่เขาก็เดิมๆไปกับตัว Raptor ได้เลย เพราะว่าอันนี้คิ้วล้อเดิมโรงงานเรามีมาให้อยู่แล้วค่ะ อีกจุดหนึ่งที่น่าสนใจนั่นก็คือตัวบันไดนะคะ ตัวนี้จะเป็นงานที่กึ่งเหล็กนะคะ กึ่งไฟเบอร์ แข็งแรงทนทานมากใช้งานได้จริงนะคะ รับน้ำหนักได้มากถึง 200 กิโลเลย และด้านหลังคันนี้นะคะ เราสาดสติกเกอร์ Raptor ให้กับพี่เขาอย่างหล่อเลยค่ะ เท่านั้นยังไม่พอ ด้านหลังให้เซ็นเซอร์มาอีกนะคะ 4 จุดแบบนี้นะคะ ก็จะช่วยเตือนการกันชนได้ แล้วก็ห่วงลากจูงตัวนี้เป็นของเดิมโรงงาน เล่าให้ฟังนิดนึงนะคะสำหรับตัวนี้ลูกค้าอยากแต่งเป็นท่อ HKS แต่ว่าความที่ตัวเครื่องเป็น Euro 5 นะคะ เราเลยจะต้องรอของนิดนึงก่อนแล้วหลังจากออกรถไปเดี๋ยวมีเติมของกันแน่นอน ดูยังไงว่า Euro 5 นี่ค่ะ ถังน้ำมันนะคะ จะมีAdBlue สีฟ้าๆแบบนี้เอาไว้สำหรับเติมรถที่มีเครื่องยนต์ Euro 5 เลยนะคะ ก็ตอนนี้อธิบายการใช้งานรถอยู่ด้านใน เดี๋ยวเจ้าของรถหล่อขนาดไหนน้องเมย์พาไปรู้จักนะคะ บ๊ายบาย